อ้าวบ่แม่น ปาดคือบักโม่นี่บ่ ปาดว่าป้า อืม <laughs> นี่ อืม สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้โอเอได้ทุเรียนนะคะพี่น้อง บรรยากาศฝนกำลังตกค่ะพี่น้อง มามามาพาทุเรียนกันค่ะพี่น้อง อืมเบิ่งเด้อค่ะหน่วยใหญ่ๆเลยเบิ่ง โอ้ประมาณหลายผู้อยู่มีแต่ผู้เบิ่งหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง มา โอ้ยเขาพาจังไดเนาะนี่เนาะ ฟังกี่เสียงมา เขาคอจังไดวะโอ้ยหมุนซะเนาะ ฟันด่างก่อนบ่ อ้าวบ่แม่น โอ้ยหอมแม่ข้าเอาอันนี้ออกก่อนบ่ เขาฟันจังไดวะ ฟันแบบนี้บ่ เขาฟันแบบนี้บ่เอื้อย เอาเอื้อยบอกซั่นอู้ฟันเลยบ่ ปาดคือบักโม่นี่บ่ ปาดโถ่ เออ เดี๋ยวเนี้ยเขามามองโต๊ะฟัน อืม ปาดจังซี่เลยบ่ อุ้ยง่ายดีเด้ปาดจังซี่เนาะ เออ แต่ว่ากะ อืม หน่วยใหญ่แฮง อู้ยหอม หอมห่วยๆเลยพี่น้อง ไอ้บอกมันกินยากแล้วป้า อืม เบิ่ง นี่ ปาดกินจังซี่โลด ง่ายดีพี่น้องมาแซ่บๆโอ้ยเลยค่ะ <laughs> นี่ อืมหอมครับ อืม แบบหวานหอมแม่ง อืม เป็นมาแบบนี้ อืม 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 ฝนก็ตกฟ้าวก็ฟ้าว อืม แซ่บๆเลยพี่น้องนี่จกออกมาอย่างเดียว อืม อืม หอมค่ะ แซ่บ นี่กินมาจังซี่ กิม อืม อืม อืมแซ่บ เบิดละ อืม ตัวนี้เบิดละ เอาตัวใหม่ ถึงบ่งามคือปอกอยู่ร้านแต่ว่าก็แซ่บอยู่เดะ เออ นี่ จูดกินเลยนะพี่น้อง เออนี่ ฮ่า <laughs> นี่เรียบร้อย ใส่อีกเลยบ่แต่เดี๋ยวสม นี่ ใส่เลย อืม กี่ลงไป โอ้ โอ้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  เดี๋ยวเออ กี่ลงไปเลย อืม อืม แซ่บหอมหวาน อืม เหมือนทั้งกินไอติมนะพี่น้อง <laughs> อืมตัวนี้ เบิ่ง อืม อืม ให้เจ็ดสองอืม อืม เบิ่ง นี่ค่ะ กี่ลงไป เอาเยี่ย กินแบบนี้คือกินแต่หลายคู่แล้ว <laughs> อืม แซ่บ หวานพอดีเลย กินเอา โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ฟ้าวพี่น้องฟ้าว ครั้งแรกกับการปอกทุเรียนพี่น้อง <laughs> ก็จะได้กินในสภาพจั่งซี้ล่ะค่ะ อู้ กินได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บคักค่ะ ทุเรียนหอมหวานแฮงมึง <laughs> มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ด้วยค่ะมื้อนี้โอ๋เอ๋ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ